ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງแม่ปิ่น น้องTL ຄວັນອອກປາກ ໜາວແຮງພີ່ນ້ອງຕອນເຊົ້າ. ຕອນນີ້ກະຕອນເຊົ້າປະມານ 6 ໂມງ ນ້ອງປິ່ນຕື່ນມາໜຶ້ງເຂົ້າ ເຮັດແນວກິນໃห้น้องTLໄປໂຮງຮຽນເນາະ. น้องTLຢາກກິນເຂົ້າບ່າຍໝາກຄໍ້ ດຽວຊິມາເຮັດເມນູບ່າຍໝາກຄໍ້ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ວ່າເຮັດແບບໃດ ເຮັດແນວໃດມັນຈັ່ງສຸກ ມັນເປັນແຂງໆ. ດຽວເຮົາຊິໄປເຮັດແນວໃດມັນຈັ່ງສຸກເນາະ ແລ້ວກໍເອົາມາບ່າຍເຂົ້າໃຫ້น้องTLກິນໄປໂຮງຮຽນ. ເຮັດມື້ນີ້ກໍຊິມີເຂົ້າໄກ່ນ້ອຍພ້ອມ ທີ່ນ້ອງປິ່ນໝ່າໄວ້ ດຽວນ້ອງປິ່ນຊິເອົາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ອັນນີ້ຊິເປັນເຂົ້າໄກ່ນ້ອຍ ທີ່ນ້ອງປິ່ນໝ່າໄວ້ນີ້ເນາະ ເມັດເຂົ້າໄກ່ນ້ອຍ ໝ່າແລ້ວກໍຊິມາໜຶ້ງ ໜຶ້ງຊິມາບ່າຍກິນກັບໝາກຄໍ້. ອັນນີ້ຄືໝາກຄໍ້ ແມ່ວ່າມັນຢາກເປັນແມງ ຟ້າວເຮັດກິນເດີ້ວ່າຊັ້ນ. ແຕ່ນີ້ກໍຊິໄດ້ກິນຈັກໜ່ວຍນີ້ ມັນເປັນແມງເບິດເນາະ. ເຈົ້ານີ້ຢາກເປັນແມງແມ່ວ່າ. ດຽວນ້ອງປິ່ນຊິເຮັດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ມັນຊິອອກມັນໆ ອອກມັນໆ ຫອມໆ ນຽງໃສ່ກັບເຂົ້າ ແລ້ວກໍໃສ່ເກືອຈັກໜ້ອຍ. ດຽວເຮົາມາໜຶ້ງເຂົ້າໄກ່ນ້ອຍກ່ອນເນາະ. ເຂົ້າກໍຂຶ້ນອາຍທວນໆແລ້ວນີ້ເນາະ ຄືເມັດເຂົ້າໄກ່ນ້ອຍ. ນ້ອງປິ່ນຊິສາຍເຂົ້າບາດນີ້ ແລ້ວກໍອອບໝາກຄໍ້ໃຫ້น้องTL ສາຍແລ້ວ. ອັນນີ້ຄືເມັດເຂົ້າໄກ່ນ້ອຍ ນີ້ເນາະ ເປັນເມັດຈັ່ງຊີ້ ໜຶ້ງອອກມາກໍເປັນຈັ່ງຊີ້.
ຫອມ ຄັນເຂົ້າໃໝ່ແຮ່ງຫອມກວ່ານີ້. ອັນນີ້ເປັນເຂົ້າເກົ່າ ແມ່ລາວຍົກເອົາບໍ່ໄດ້ ສີບໍ່ໄດ້ ລາວກໍເລີຍສີເຂົ້າໄອ້ໜຽວໃຫ້. ໂອ້ ໄດ້ຍິນເພງພ້ອມ. ເຮືອນຫຼັງພຸ້ນ ຟັງເພງເຈົ້າອາຍໃຜບໍ່ທີ່ເປັນແຟນອ້າຍ. ໄດ້ຍິນຄູ່ເຊົ້າເດ້ ມື້ວານນີ້ກໍໄດ້ຍິນ. ດຽວນ້ອງປິ່ນຊິຕົ້ມນ້ຳອ່ອມໝາກຄໍບັດນີ້ເນາະ. ອ່ອມເອົາໃສ່ນ້ຳພໍດີ ນ້ຳພໍດີໄອ້ຮ້ອນ ພໍດີມືເຮົາຈຸ່ມລົງໄປຈັ່ງຊີ້ ໃຫ້ດຶງຂຶ້ນຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ຮ້ອນຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້. ເປັນໜ່ວຍແຂງໆ ດຽວຊິອ່ອມໃຫ້ນ້ອງTLກິນກ່ອນໄປໂຮງຮຽນ. ຕົ້ມນ້ຳພໍດີຮ້ອນໆຈັກໜ້ອຍເນາະ ແລ້ວກໍເອົາໝາກຄໍລົງໄປແຊ່ນ້ຳຮ້ອນໄວ້ບັດນີ້ ແລ້ວກໍປິດ ຈັກໜ້ອຍມັນກໍສຸກ. ດຽວເຮົາຊິເອົາໄປບ່າຍເຂົ້າບັດນີ້. ອັນນີ້ດຽວເຮົາຊິປອກເປືອກມັນອອກເນາະບັດນີ້. ປອກເປືອກມັນອອກ ແລ້ວກໍເອົາໄປໜ້ຽງໃສ່ເຂົ້າບັດນີ້ ໄປບີໆໆໆໃສ່ເຂົ້າ ແລ້ວກໍເອົາເກືອໃສ່. ມັນຊິອອກມັນໆ ຫອມໆ. ອັນນີ້ຄືປອກແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເອົາເປືອກມັນອອກເນາະ. ທີ່ຈິງບໍ່ເອົາອອກກໍໄດ້ເປືອກມັນ. ອັນນີ້ຄືເຂົ້າ ເຂົ້າໄກ່ນ້ອຍ ເອົາລົງເລີຍ. ໃສ່ເກືອນຳ ມັນໃຫ້ອອກມັນໆ. ດຽວເອົາເມັດມັນໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ອັນນີ້ຄືເມັດຢູ່ທາງໃນມັນ ເມັດທາງໃນມັນ ເມັດກົມໆ. ແມ່ນລະລູກ ເອົາມາກິນເຂົ້າລູກ.
แล้วเรียบร้อย ข้าวบ่ายมะค้อใส่ข้าวไก่น้อยนี่เนาะ ข้าวบ่ายมะค้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวบ่ายมะค้อกับหยังแน่มื้อนี้
กับปลา
กินข้าวบ่ายมะค้อกับปลา ข้าวบ่ายมะค้อ ใส่ข้าวไก่น้อย หอมๆ อ่ะ กินได้ไปโรงเรียน
นี่ปลากับลุง
แซ่บบ่
แซ่บ
มันเป็นรสชาติแนวใด บอกป้ากับลุงดู
มันแบบหวานๆ แซ่บ
ๆ ว้าว นี่เนาะ มันสิออกมันๆ แล้วก็ใส่เกลือลงไป มันก็สิออกมันๆ เค็มๆ แซ่บ แซ่บบ่
แซ่บ
กินข้าวบ่ายมะค้อ
แม่จำไม่ได้ค่ะ
จ้า กินกล้วย กินข้าวก่อนไปโรงเรียนน้องTL ยามมื้อเช้า เอาปลาใส่พร้อม ปลามีประโยชน์
ปลาช่อนเหรอแม่ ปลาช่อนเหรอ
ปลานิล
ปลานิลเหรอ ปลานิลอยู่สวนเท่าไหร่ เอามันขึ้นไงไว
ปลาซีพี ข้าวบ่ายมะค้อ ให้ป้ากับลุงมาหน่อย กินข้าวอิ่มแล้ว เตรียมตัวสิไปไสบัดนี้
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน อ่ะ กินน้ำก่อน ไป เดี๋ยวไปส่งน้องTLที่โรงเรียนเนาะ เดี๋ยวจั่งกลับมาเฮ็ดแนวกินอีก
โรงเรียน
เฮ็ดแนวกินให้ผู้ใหญ่ บัดนี้เฮ็ดให้เด็กน้อยแล้วละ เฮ็ดนำเด็กน้อยแล้วละ อ่ะ สวัสดีค่ะป้ากับลุงก่อน
สวัสดีค่ะ
ไปโรงเรียนแล้วจ้า บ๊ายบาย
บาย
เดี๋ยวไปส่งน้องTL กลับมาน้องปิ่นสิเฮ็ดแนวกินเนาะบัดนี้ เฮ็ดแนวกินให้น้องนิพนธ์ บ่าวเอก ไป ไปนักเรียน เดี๋ยวไปส่งน้องTLกัน หลังจากที่ไปส่งน้องTLมา น้องปิ่นก็ซื้อแนวกินตลาดง่ายๆ มาเนาะ เพราะว่าสายแล้ว เพื่อสิมาเฮ็ดมันก็สาย อันนี้สิเป็นซุปมะเขือ ซุปหน่อไม้ อันนี้ทอดปลา แจ่วกะปิ แล้วก็มีอ่อมนกพร้อม
ดีครับ
กินข้าว
มาเด้อ
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
ข้าวใบมะขอ
ข้าวใบมะขอ น้องTLเหลือจากโรงเรียนเนาะ มา เดี๋ยวกินข้าวนำกัน กินข้าวกินน้ำแล้วก็มาหดผักบัดนี้ หลายแนวเฮ็ดขนาดเลยตอนเช้านี่ อันนี้เป็นผักกาด ผักกาดดอกเนาะ ผักกาดดอกหว่านใหม่ เบิ่งผักกาด อันนี้งามคักนี่ ว่าสิลกไปเฮ็ดส้มผักอยู่ ตากแดดเฮ็ดส้มผัก เดี๋ยวสิมาหดน้ำผักก่อน แปลงนี้สิเป็นผักหอมป้อมนี่เนาะ เป็นผักหอมป้อม หว่านไว้กิน พอได้กินอยู่ งาม ผักหอมป้อมก็งาม มีแต่ผักงามๆ ตอนเช้าเพื่อสิแล้วเวียก หลายแนวเฮ็ดตอนเช้า เดี๋ยวน้องปิ่นสิเก็บผักไปเฮ็ดส้มผัก ให้มันแก่จักหน่อยก่อน ผักหอมลาบ กว่าสิแล้วเวียกตอนเช้า <laughs> ตอนนี้น้องปิ่นก็หดผักเรียบร้อยแล้ว หดผักหดหยังเรียบร้อยแล้ว อันนี้แปลงผักน้อยๆ ของน้องปิ่นเนาะ แปลงผักเขียวงาม เดี๋ยวจั่งเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่นน้องTLแหน่เด้อ สบายดี